การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ขอนำเสนอข้อมูลวัดอรัญญวิเวก อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เพื่อนำเสนอเป็นวัดในพิธีทอดกฐิน กฟผ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีข้อมูลวัดอรัญญวิเวกที่สำคัญดังนี้ การเดินทางจาก กฟฉ หนึ่ง จังหวัดอุดรธานี สามารถเดินทางผ่านจังหวัดหนองคายไปจังหวัดบึงกาฬ เพื่อต่อไปอำเภอศรีวิไล ระยะทางประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร หรือใช้เส้นทางผ่านอำเภอหนองหาน ผ่านอำเภอสว่างแดนดิน อำเภอพังโคน ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร หากเดินทางจากจังหวัดสกลนคร ใช้เส้นทางผ่านอำเภอพังโคน ไปวัด ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร วัดอรัญญวิเวกสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปัจจุบันรวมระยะเวลาก่อตั้งวัดมาแล้ว แปดสิบแปด ปี โดยมีพระมหาธีระมหาวีโรเป็นเจ้าอาวาสวัด มีจำนวนพระภิกษุสงฆ์สามรูป จำนวนสามเณรสี่รูป บริเวณวัดมีพื้นที่จำนวน ยี่สิบหก ไร่ สองงาน สามสิบหก ตารางวา และวัดมีสถานะเป็นวัดราษฎร์ ภายในวัดมีสิ่งปลูกสร้างหลักที่สำคัญประกอบด้วย อุโบสถหนึ่งหลัง ศาลาการเปรียญหนึ่งหลัง และศาลาปฏิบัติธรรมหนึ่งหลัง ที่ตั้งของวัดมีสาธารณูปโภคครบถ้วน ในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทางวัดมีแผนกบาลี พร้อมศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาเปิดสอน นอกจาก กฟผ.จะถวายผ้ากฐินแล้ว ปัจจัยที่วัดนั้น ทางวัดจะนำไปใช้ในงานบูรณะสิ่งปลูกสร้างหลักภายในวัด สร้างกุฏิเพิ่ม งานซ่อมรั้ววัด เพื่อใช้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาต่อไป